รายการปตทสผเกษตรยุคใหม่หัวใจพอเพียง วันนี้เราพาเข้าสวนผักเพื่อสุขภาพ สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ณ ลุงเปี๊ยก Organic Farm ผักสีเขียวเต็มไปหมดเลยค่ะ ได้เวลาแล้ว เราไปลุยกันเลย
สวัสดีครับ ผมอดิศักดิ์ พรหมพุก เป็น เจ้าของสวนลุงเปี๊ยก Organic Farm นะครับ เป็นรุ่นที่สองนะครับผม ก็สืบทอดมาจากลุงเปี๊ยกก็คือเป็นพ่อได้ทำไว้ก่อนหน้าเมื่อสี่ปีที่แล้ว เริ่มต้นจากทำผักเป็นระบบผัก จี เอ พี ซึ่งเป็นผักปลูกในโรงเรือนกลางมุ้งนะครับ ได้ขอรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ของกรมวิชาการเกษตร จากนั้นนะครับก็ เริ่ม พัฒนาเพิ่มโรงเรือน จากที่เรามีผักอยู่หนึ่งโรงเรือน ณ ปัจจุบันเนี้ยนะครับมีทั้งหมดสี่โรงเรือนนะครับ ก็จะมีโรงเรือนของส่วนตัวเนี่ยนะครับสองโรงเรือน แล้วก็จะมีโรงเรือนของสมาชิกเครือข่ายอีกสองโรงเรือนนะครับผม ซึ่งจะอยู่ในชุมชนของหมู่บ้านหนองยาวนะครับผม แล้วหลังจากที่ว่าเราขยายโรงเรือนเพิ่มนะครับ ก็มีชุมชนสมาชิกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นที่เข้ามาอยู่ในเครือข่าย และตอนนี้นะครับเราก็ได้ขยายกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กิโลกรัมต่อ หนึ่ง สัปดาห์ เราได้ขยายเครือข่ายในจังหวัดสุโขทัย เครือข่ายเกษตรอินทรีย์วิถีสุโขทัย ณ ปัจจุบันนี้จะมีเครือข่ายอยู่ประมาณ สี่สิบ วิสาหกิจชุมชน โดยนำสินค้ามารวบรวมไว้ที่ศูนย์ เราเนี่ยจะมีห้องเย็นนะครับที่ไว้สำหรับรวบรวมผลผลิตของเครือข่ายครับ ก็จะเป็นตัวแทนนำสินค้าของเครือข่ายส่งให้กับทางโรงพยาบาลสุโขทัย คือเราจะมีการจัดการตั้งแต่ในเรื่องของการตรวจคุณภาพของเราเนี่ยนะครับจะมีห้องคัดและบรรจุ ซึ่งได้มาตรฐาน Primary จี เอ็ม พี คือสามารถที่จะ บรรจุเนี่ยนะครับแล้วส่งให้กับ ทางห้างสรรพสินค้าหรือว่าทางโรงพยาบาลได้ ครับตอนนี้ก็จะมีผักสลัดคอสนะครับ แล้วก็มีฟิเล่ มี red oak นะครับ มีขึ้นช่ายนะครับ มีแตงกวานะครับ มีบวบ มี มะระนะครับ แล้วก็กระเจี๊ยบ มะเขือยาวนะครับ มะเขือเจ้าพระยา แล้วก็พริกแจว แล้วก็คะน้ากวางตุ้งครับผม ตอนนี้นะครับ นอกจากว่าเราจะจำหน่ายเป็นผักสดแล้วนะ เราก็มีนำผักมาเพิ่มมูลค่านะครับ ก็คือนำมาแปรรูปเป็นน้ำผักสลัดฟิเล่ไอซ์เบิร์กนะครับ จะผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์นะครับ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือผักแผ่นกรอบนะครับ ก็จะใช้ กากผักนะครับที่เหลือจากการทำน้ำผักนะครับเราก็ยังเอามาต่อยอดอีกมาเพิ่มมูลค่านะครับแล้วมาทำเป็นผักแผ่นนะครับผ่านกระบวนการอบเป็นผักแผ่นกรอบนะครับเหมือนคล้ายๆกับสาหร่ายครับผมก็จะมีขายใน Facebook ใช้ชื่อว่า อดิศักดิ์พรหมพุกเป็นภาษาไทยนะครับส่วนเพจนะครับก็จะใช้ชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนผักปลอดภัยจากสารพิษตำบลเกาะตะเลียงอยากจะชักชวนให้ใครที่สนใจจะมาทำอาชีพเกษตรนะครับผมก็เริ่มจากปลูกผักนะครับทานกินเองก่อนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาให้ได้มาตรฐานรับรองนะครับของกรมวิชาการเกษตรไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน จี เอ พี หรือมาตรฐาน Organic Thailand นะครับซึ่งจะส่งผลให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายเนี่ยนะครับได้มากขึ้นนะครับผมสามารถเข้าไปในกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อที่สูงขึ้น ใครที่สนใจนะครับอยากจะปลูกผักนะครับหรืออยากจะเรียนรู้วิธีการปลูกผักโดยที่ว่าลดต้นทุนในการผลิตนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาศึกษาดูงานหรือเข้ามาพูดคุยได้ที่ลุงเปี๊ยก Organic Farm บ้านหนองยาวตำบลเกาะตะเลี้ยงอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ หก สาม สอง เก้า หนึ่งครับผม
ผักปลอดสาร เกษตรกรปลอดภัย คนกินก็อิ่มท้อง สุขใจ สบายกาย ลุงเปี๊ยก Organic Farm เกษตรอินทรีย์ วิถีแห่งความสุข